ถ้าวันนี้นะคะคุณกำลังตัดสินใจนะที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เป็นสายตัวแทนนะคะ ที่จะต้องมีแบรนด์มีสินค้ารองรับนะ วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องนำมาพิจารณาเลยนะ มีอยู่ สาม เรื่องค่ะ โดย สอง เรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแบรนด์หรือบริษัทนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อแรกเลยที่คุณจะต้องพิจารณานั่นก็คือเรื่องของสินค้าค่ะ วันนี้สินค้าที่คุณจะเลือกมาขายเนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่กินใช้แล้วหมดไปเนี่ยมันจะทำให้คุณทำตลาดได้ต่อเนื่องนะ แล้วก็สินค้าเนี่ยจะต้องมีคุณภาพที่ดี เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยขายแล้วเกิดการซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อ ซึ่งการขายให้กับลูกค้าเก่าเนี่ยมันง่ายกว่าการที่คุณจะต้องไปคอยหาลูกค้าใหม่อยู่ตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณภาพสินค้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ และเรื่องที่สองนะคะที่เกี่ยวกับแบรนด์อีกเหมือนกัน นั่นก็คือแบรนด์เนี่ยช่วยเราทำการตลาดแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสื่อโฆษณานะคะ มีพรีเซนเตอร์นะ รวมถึงเรื่องของการที่เขาจะจัดโปรโมชั่นให้เราด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่แบรนด์เนี่ยต้องช่วยเรานะ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเรื่องของสินค้าแล้วก็เรื่องการตลาดเนี่ยจะต้องยกให้แบรนด์ที่เราเลือกเนี่ยเป็นตัวหลักเลยว่าเขาจะช่วยเราสำเร็จได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยที่สำคัญข้อที่สามนั่นคือตัวของเราเองนั่นเอง วันนี้นะคะ ถ้าเราตัดสินใจจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นั่นคือการที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าความรับผิดชอบของเราเนี่ยก็ต้องมาตามด้วย เพราะมันไม่มีใครที่จะมาคอยบอกให้เราทำอะไร ขายอะไรเรียนรู้อะไร เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าตัวเราพร้อมที่จะลงมือทำเรียนรู้แล้วก็สำเร็จอดทนกับความสำเร็จมากพอหรือเปล่า ถ้าทั้งสามข้อนี้มันครบพร้อมแล้วคุณก็ลุยได้เลยค่ะ อาชีพ online เป็นอาชีพที่อาจจะพลิกชีวิตคุณได้เลยทีเดียว